บทที่ สี่ คุณสมบัติของหน้าต่างกราฟ ท่านสามารถเข้าไปยังคุณสมบัติของหน้าต่างกราฟ โดยการกดปุ่ม เอฟ แปด หรือเข้าผ่านตัวเลือกด้านล่างสุดในเมนูที่มีอยู่ในหน้าต่างกราฟด้วยการคลิกขวา ในแถบสี ท่านสามารถปรับแต่งสีได้ตามต้องการ ด้วยการคลิกที่แถบทั่วไป หรือ Common ท่านจะพบกับตัวเลือกเพิ่มเติม เช่น การเปลี่ยนแปลงประเภทของกราฟที่แสดง การปรับขนาดของกราฟที่แสดง การเปิด ปิด การเลื่อนกราฟ หรือการเลื่อนแบบอัตโนมัติ ฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดของแท็บนี้คือ ส่วนที่ใช้สำหรับการปรับแต่งการแสดงผล ท่านสามารถเปิดการแสดงผล Indicators โอ เอช แอล ซี ได้ ซึ่ง Indicator นี้จะแสดงราคาเปิด ราคาสูงสุด ราคาต่ำสุด และราคาปิดสำหรับช่วงเวลาหนึ่งหนึ่งได้ นอกจากนี้ยังสามารถแสดงเส้นค่า Ask ซึ่งเป็นราคา Ask ปัจจุบัน โดยจะมีการแสดงผลเป็นเส้นสีแดง ตัวเลือกต่อไปคือการดูรายละเอียดของวัตถุด้วยการทำเครื่องหมายที่ Show Object Description เมื่อทำการกดที่ Reset การตั้งค่าของท่านจะกลับมาเป็นค่าเริ่มต้น ขอบคุณสำหรับการรับชม